โอเคนะครับสำหรับเมื่ออ่า <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ดิเราเนี่ยได้รีวิวไอ้นี่ไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย บัตรเชิญก็ได้นะเว้ยแต่ว่า มันไม่จำเป็นแล้วป่าวะ เราเนี่ยจะ อ่าเอาหลุมดำไปแล้วกันนะครับเฮ้ยแต่ว่าขัง ลองขังบ้างไหมทุกคนแต่ว่าขังเนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ผมจะไปเดี่ยวสี่อะดิเดี่ยวสี่เอาหลุมไปดีกว่าไหม อืม หรือว่าขังจะดีกว่าวะ หลุมดีกว่าหลุมดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมลองหลุมก่อนละกันนะครับสำหรับด่านกราฟฟิตี้เดี่ยวสี่ไปกับตัวเอลลินตำนาน ขอมาครับเจอห้องเดี่ยวสี่แล้วว่ะ โอ้ เอ๊ะ มันไปเจอตัวเนี่ยอนูบิสหรอวินเทอร์ไม่เจอตัวใหม่เลย โอ้ my god โอ้ไม่เจอตัวพวกแบบว่า ไนกี้เลยอ่ะไม่เจอนี่เลยครับ ไม่เป็นไรนะ แต่เอามาเดี่ยวสี่ก็ไอ้นี่ได้อยู่แหละโอ้ยเราคนสี่ว่ะทุกคน แม่งเอ้ยผมต้องเอาเลยแหละนะครับปกติแม่งได้แต่คนหนึ่งคนสอง มาว่ะวันนี้ผมเพิ่งได้ นี่นะเนี่ยเล่นคนท้าย แบบว่าไปลงลีกก็ได้แต่คนแรกนะครับอนูบิสยังไงเอ่ยอนูบิสเอาอะไรมาบ้างจากสภาพนะครับอนูบิสนี่คือคนแรก และวินเทอร์นี่คือ ยังไงก็เก็บอนูบิสได้นะผมว่านะ อีโวเอวานี่มัน <laughs> เอฟเฟกอะไรวะเนี่ย ก่อสร้างไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยเท่าไหร่ย้าย ย้ายภายในแถวโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าคนสี่เนี่ย แปดช่องเหรอ แปดช่องเรากี่เปอร์เซ็นต์นะ แปดช่องไม่ เมื่อเริ่ม turn โอกาสเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่เหล็กไฟฟ้า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แค่เจ็ดสิบสี่หรอน่าจะเจ็ดสิบห้าป่ะถ้าอัพสามสิบอ่ะเออผมอัพแค่ยี่สิบเก้าเองนะครับยังไม่ได้อัพ buff มานะ ก็คงจะน้อยๆหน่อยนะครับ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อืม อืม เรียบร้อยอนูบิสแม่งโดนแล้วหมอนี่โดนเซ็ตหยอกโอ้โห อ่าสีแดงใช่ไหม ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับเราเป็นนักเลงไม่ใช่นักดนตรีโดน และจัดงานตรงนี้ครับหลุมดำอะ ฮัลโหล ฮัลโหลหลุมดำอ่าเขาเรียกว่า ทิปแล้วครับ อ่าแต่คงจะไม่ชิปเนาะเพราะว่าเราถอยหลัง เฮ้ย โอเค โอเค อย่าลก อย่าลก <laughs> เอาเอามา เอานี่มาอย่าเพิ่งลกนะครับ วาร์ปมาเนาะ ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกผมขอติดตรงนู้นแล้วกันนะ หลุมดำอ่าหลุมดำมาแล้ว หลุมดำมาแล้วตอนนี้แหละครับไม่ต้องมีใครเกิดทั้งนั้นน่ะ อนุบิสแตกอนุบิสร้อยเปอร์เซ็นต์ อนุบิสร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไงครับ แล้วผมมาตรงนี้ อ่าปึ๊บ ยังไงดีมาตรงนี้ดีกว่านะหนึ่งสองสาม แปนจะออกไหมอ่ะแปนไม่ออกวะ ปึ๊บปึ๊บได้ เฮ้ย ปึ๊บปั๊บ double สอง โอเค แม่งไม่นี่แล้วนะครับวิ่งไปชนมงทีนึงเอาแล้วมึงทีเนี้ยนะครับบอกเลยว่า อ่าไอ้นั่นก็โดนว่ะ โดนแมงกะพรุน โอ้โหแล้วได้วางแมงกะพรุนอีกไหมเนี่ย ได้วางอีกว่ะวางตรงนี้เสร็จวางหลุมดำนะครับ แล้วจัดนิทรรศการ ล้างอนุบิสออก <laughs> ไม่มีเมืองแถวๆนี้แล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนนี่เลยนะครับ อ่าเหยียบเลยตุ้ม บึ้มเรียบร้อยแตกอนุบิสล้มละลายกู้ครับต้องกู้ <laughs> เหยียบระเบิดเลยไง แล้วจัดนิทรรศการโอเคครับจัดตรงไหนดี จัดตรงนี้แล้วกันนะครับอย่ามาเบิ้ลนะเว้ย ระเบิดเรียบร้อยนะครับ จะบอกว่า ไอเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะอัดใหม่แล้วกันนะโอ้แม่งเอ้ยไม่น่าเลยนะครับน่าจะไอ้นี่ดูก่อน แล้วผมก็ลบไอ้นี่คลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวอัดใหม่ดีกว่า เดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกนะครับไว้ดูเลย อืม เสียดายเสียดายนะครับ อ่ะแล้วยังไงครับเอวาหรือเปล่า เอวาเนี่ยแหละ ตูม <laughs> เอ่อ โอเควินเทอร์เอ่อ เราจะฆ่าวินเทอร์ดีไหมอ่ะ เอ่อโทษทีนะเพื่อน เอ่อแต่ว่า ไว้เจอกันใหม่แล้วกันเนาะ ไปไหนดีวะวางหลุมดำตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ อืม เอวาก็ตายแล้วนั่นน่ะ เรียบร้อยว่ะแต่มีการ์ดอยู่นะ เฮ้ย โอเอวาบอกเห็นก่อนแหละ แล้วกูผมหม่งวินเทอร์โชว์เลยว่ะ ดึงอะบ่องตูม <laughs> มาครับสำหรับไอตัวล้มละลายตำนานเอลินเนี่ยเฮ้ยมาเจอคีมุนนี่แหละของดีมาดูกันนะครับว่าคีมุนจะโดนตกสักแค่ไหนกันเชียวอะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน คือเราน่าจะถ้าเล่นคนแรกนี่ก็ซวยชิบหายเลยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหคนที่สี่ครับ แม่งเอ้ยเดี๋ยวผมจะต้องไปอัดไอ้นี่ใหม่แล้วนะอ่า อะไรวะนะไอเนี่ยที่ ไอ้ก้าวตานะครับ แม่งเอ้ยไปติดลิขสิทธิ์โอเค มาตอนนี้ก็คีมุนว่ะแล้วเหนื่อยใจเลยทีเดียวนะครับเจอคีมุนอย่างนี้ อือหือ คีมุนนี่คือถ้าโดนถ้าไม่ใช่ดิถ้าเดินมาเตะนี่คือแบบว่าเดินดุ่มๆมานี่คือเดี๋ยวมันเตะติดปลาหมึกผมแน่นอนเฮ้ยแต่ว่ามันมีวิธีแก้ทางอยู่นะเว้ย สำหรับใครที่เล่นคีมุนนะครับต้องรอลุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะออก แค่นั้นเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วก็แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรแล้ว <laughs> แล้วถ้าสมมติว่าใครนะครับที่มีออฟป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่คือโอ้โหของโคตรดี ไปครับคีมูลแม่งสิบสองแล้วไง รอบนี้ผมจะ เอ่อ อ้าวคีมูลถ้าอยู่ลายสามกับลายสี่เนี่ยเราจะไปฆ่าเขาเลยนะครับ ผมว่าคีมูล มันเจอแล้วมัน มาดูดีกว่านะว่าคีมุนเนี่ยจะ มันมันเรียบร้อยแล้วว่ะคีมุนน่าจะเป็นแบบว่า <laughs> แต่ก็เล่นได้อยู่แหละถ้าไม่เจอตัวเรานะ แล้วคีมุนฆ่ากันเองนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วการ์ดฟรีได้เดินว่ะ เฮ้ยผม การ์ดฟรีเหรอเฮ้ยมันเลือกตัวได้นี่ เออนะครับมันเลือกตัวได้นะ มาครับตอนนี้นะครับไก่ไก่หรือตัวอะไรวะ <laughs> คือถ้าสมมุติว่าเราไม่อ่านแล้วเราดูเนี่ยคือออกไก่ไก่แน่นอนไก่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไก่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  ตัวไก่นะ อืม โอเคนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยอ้าวเฮ้ย คือเรายังไม่ได้เดินเลยนะเนี่ย เอาโหถ้าอยู่ลายเนี้ยลายสามนะครับโดนปลาหมึกระเบิดแน่ ปลาหมึกผมมาแล้ว น้องปลาหมึกนะครับโอเคโอ้โหแล้ววิ่ง เกิดมาวิ่งเลยว่ะ อืมตรงนี้เลย เอาแล้วกูเดินลืมดูไอเวนเลย <laughs> เออนี่แหละ อ่า ตั้งตรงนี้นะ แล้วก็ เดินถอยหลังกลับไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ย ไป ยังไงเราก็ระเบิดหมดแล้วอะ นี่ไง แตกหมด ผมบอกเลยว่ายกตี้นะครับ คิวสามตัวภายใน turn เดียวอ่ะ มาดิวปลาหมึก ไอ้นี่ต่อเลย แล้วก็หลุมดำวางตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้นะ จัดนิทรรศการตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วหลุมดำเนี่ยวางไอ้ตรงไก่ก็ได้นะ อืม แตกเรียบร้อยนะครับ ขายเมืองขายบ้านขายรถขายที่ ไปหมดแล้วนะครับ ทีมุนกูก็โดนนี่ไง เรียบร้อยแล้วไปไหนต่อดีวะ ใบเหลืองเหรอ ตรงนี้ปะ ควบคุมลูกเต๋า อืม หนึ่งสองสามสี่ได้อยู่ ตรงนี้แหละ จะติดหรือเปล่าวะแปนไม่ติดว่าแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์บัตรซบขนาดนี้ บัตรซบหาอะไรเปอร์เซ็นต์โคตรดี สิบสองอีกทีนึง ไป ไปมงทีนึงเรียบร้อย ล้มละลายไปแล้วคนนึงนะครับ ออโต้ไปแล้วคนนึงใช้การนางฟ้าอีกแล้วคนนึงนะครับ แล้วก็ใช้อีกคนนึง และใช้หลุมดำหมอ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า ดูดตรงนี้ โอ้โห ดูดไก่เลยอะ อะ <laughs> เรียบร้อยแตกกระป๋อกระป๋อกมา โอ้แต่เราคิวจะคิวได้ไหมโอ้โหไม่มีปลาหมึกออกมาอีกแล้ว โอ้ความฝันของเราโอ้โห ไม่ อืม สามเหรอ ถ้าสามล่ะ อ่าเจ็ดเก้า โอ้ทุกคนแม่ง อืม เฮ้ยแลกเปลี่ยนมาเบิ้ลหนอแลกทำอะไรวะ อ่าตรงนี้แล้วกันนะ แมงกะพรุนติดตรงไหนเดียคีมุนเดี๋ยวมึงเดินเดินมาเตะเรานะครับ แม่งคิวไม่หมดว่ะทุกคน แม่งเหลือไก่ตัวนึงอ่ะโอ้โหน่าเสียดายถ้าเมื่อกี้แมงกะพรุนออกเฮ้ย เสี่ยงไหมเสี่ยงไหม อึ๊บ <laughs> เอาละครับตอนนี้เนี่ยความฝันของเราก็จะเป็นจริงแล้วถ้าแปนเราติดนะเว้ย เอาว่ะโอ้โหของจริง เอาเรื่องแล้วติดตรงนี้โดนแล้วไก่เอ้ย นะครับตัวนะตัวมันนะ เฮ้ยโอ้โหกัน หมวกเกี้ยวออกนะครับ เอาแต่มันออโต้ไปแล้วอะ เออ ฆ่าได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่ไงปลาหมึกระเบิดไป โอ้โหยังสุดว่ะ โคตรเอา มาผมแถมให้เกมหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รู้เฮ้ย ไม่รู้ว่าเกมอ้าวเฮ้ยอาดูบิสอีกแล้วนะครับแล้วมาเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้ โอเคหนู ตำนานเอลรินอ่าเฮ้ยโอ้โหชิบหาย คนแรก โอ้แล้วไม่ออกด้วยหน้าหลังเอ้ยไม่ใช่ดีไปสไลด์ไม่ออก เอาละครับ แม่งเอ้ย วางไว้ก่อนเลยตรงนี้ อ่าหลุมดำเหรอ หลุมดำวางไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้ก่อน เราจะมาตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ เฮ้ยหนูเหรอ มันมีอะไรด้วยวะน่ะ มาตรงนี้ดีกว่าโอเค โดดนั่นแหละ วางหลุมดำไว้ตรง ตรงไหนก่อนดีวะอ่าสีแดงใช่ไหม อ่ะนี่ไง ล้างแม่งเลยนะครับ อืม สิบแล้วก็สอง อ่า สามได้ไหม อุ้ยแม่งกลัวออกห้าว่ะ แม่งออกห้าแน่เลยว่าแล้ว อ่าตรงนี้เนาะ โอเค แลกเปลี่ยน marble ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาแล้ว ออกยากเข้าแล้วออกยากตรงเนี้ย อ่าจะเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ เออ <laughs> ปลอดภัยหายห่วงนะแถวเนี้ย อ่ากระโดดไหมกระโดดตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็กับดักสปริง ติดตั้งกับดักสปริงเกาะร้างเหรอโดนดีกว่า ตรงนี้ก็ได้โอเค แต่เราจะโดนโจมตีจากลายที่สองเว้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ย อืม แน่นอนนะครับ แน่นอนแน่ๆ แล้วแม่งเจอแล้วแม่งอยู่ลายสามคุ้มกว่าเอ้ย มันจะทำอะไรกับปลาหมึกเราได้วะวางหลุมดำตรงนั้นอะ อ๋อมันไถทิ้งเลยนี่หว่า เฮ้ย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  เอาดิโดดดิโดดโดน อ้าวเรื่องแล้วอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน อยู่ตรงนั้นนะอย่าไปไหนนะครับ โอเคอนูบิสวะ ผมไม่รู้นะว่าจะรอดถึง คนสุดท้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่า มัน โอเค อนูบิสอนูบิสหนีไปเพื่อน โอเคอนูบิสโจมตีระยะไกลอนูบิสโจมตีระยะไกลแล้ววางหลุมดำวางหลุมดำมีดูด ดูด อย่างไรก่อน ค่าผ่านทางสูงสุดแปดสิบ เฮ้ยเรามีกันไหมวะ <coughs> เฮ้ยหมูโหแม่งหมดทุกอย่างแล้วแม่งยังเหลือไอ้หนูอีกตัวหนึ่ง เอ่ออนูบิดแม่งเฮ้ยขู่แม่งเอา buff มาเลยเหรอ โอ้โหโกงเกินนี่ไงเป็น buff โล่เพชร โอ้โห แต่เราไม่ได้เอา buff มานะครับไม่เป็นไร เฮ้ยตัดการ์ดมีไหมอนูบิด มีหรือเปล่า ทำลายการ์ดเฮ้ยตัดเออเอามันไปก่อนเลยเพื่อน นั่นแหละ ไอ้หนูบอกอยู่แค่นี้พอ <laughs> หนูบอกว่าไม่เอาดีกว่าเออใบแดงนะใบแดงนะ เรียบร้อย แตกแล้วเพื่อน อ่า เราจะทอยสิบสองกลับหลังไหม สิบสองกลับหลังดีกว่านะครับ โอเค โดนโดนแน่นอน อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมว่านะ มานี่ดีกว่าเว้ย ปึ๊บ และเอาแมงกะพรุนไว้ตรง แมงกะพรุนไว้ตรงไหนดีวะแมงกะพรุนไว้ตรงนี้ และเอาหลุมดำไว้ตรง ตรงนี้ดีกว่า อ่าหลุมดำตรงนี้อะ และจัดนิทรรศการโอเค แล้วเลือกหลุมดำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้ อืม อ่าที่เราจะไปเนี่ย คือ ตรงนี้ โอ้โหโดนใยแมงมุม แม่งเอ้ย โอ้โหโดนดีดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สิบสองใช่ไหมสิบสองสิบสอง ไปตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่า ไม่เงยโดนใยแมงมุมด้วย อ่า เรามาตรงนี้ และ หลุมดำตรงไหนดี หลุมดำตรง หลุมดำตรง หลุมดำ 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 หลุมดำตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้เลย มา อนุบิดมา หิวมากตอนนี้ หิวมาก โอ้โห อนุบิดมีกัน อู้ อนุบิดไม่มาเว้ย แต่ผมอ่ะไม่มั่นใจว่ามันจะออกเดินหน้าถอยหลังหรือเปล่า ก็เลยแบบว่าเอาวางไว้ข้างหน้าชัวร์กว่านะครับ โอเคแม่งออกว่ะ ถ้าออกเนี่ย เราต้องเสี่ยงครับ เสี่ยงที่จะ อ๋อ อ๋อ ผมเอาวางไว้ข้างหลังนี่หว่า เออ ผมวางไว้ข้างหลังตัวหนึ่งโอเค แม่งไม่เห็นแมงมุมของ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่เห็นในนี่ของตัวเองแล้วนะครับ มันมองยากเหมือนกันนะ มาตรงนี้เลย เพราะว่า มันยังมีโล่อีกเหรอ อนุบิดเดินดีๆนะเพื่อน ผมว่าเราไม่น่าจะโดนเว้ย เอาแล้วมึงเดินอย่างนี้เพื่อน <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก่อน ต้องฝ่าเข้าไปเว้ย ต้องฝ่าเข้าไปครับ แล้วยังไง โอ้โห เดี๋ยวบอกว่าเดินหน้าถอยหลังไม่ออกเรียบร้อยปะเนี่ย อนุบิดเรียบร้อยครับ แตก โดนไอ้นี่ผมมงเข้าไปเต็มๆ <laughs> มองยากเหมือนกันนะ อ๋อ อยู่ตรงนั้นอะ เรียบร้อย ต้องบอกเลยว่าส่งอนุบิดกลับบ้านเก่าครับ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ โอ้โห โคตรมันเลยว่ะ ตัวล้มละลายแม่งชอบสุดแล้ว เล่นแล้วมันมาก แบบไม่ไม่ไอ้นี่นะ เดี่ยวสีนี่คือแบบ ปลาหมึกอะ โคตรตึง แล้วอนุบิดผมอะไรเนี่ย คือจะดูดให้ได้เลยใช่ไหม เฮ้ย แลกเปลี่ยนมาเบิล อ่า เอาละครับ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาวิ่งตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ อ่า แมงกะพรุนวางตรงนี้นะครับ หลุมดำวางตรงนี้นะครับ จัดตรงนี้ เอาเกาะไปก่อนทีนึง อืม จริงๆแล้วมาตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่อะไรนะครับ ไม่เอาอะสปริงเกาะร้าง อืม โอเคแล้วก็เดินถอยหลังเลย เรียบร้อย ไปมงมงทีนึง ตุ้ม เรียบร้อยนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับแม่งเล่นโคตรมันเลยว่ะปลาหมึกเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าเดี๋ยว แม่งไอ้ต้องไปอัดที่มันติดลิขสิทธิ์โอเคครับสวัสดีครับ